ลองพิจารณาดูสิ
ต้องตัด
นี่
ให้ขาด
มันยังไม่ขาด
ต้องตัดให้ขาด
มันไม่ขาดมันไม่ขาด
เอาให้ขาดสะบั้นไปเลยสิ ยังไม่มอดสนิทยังไงก็ต้องมีเชื้ออยู่นั่นแหละ
พยายาม ใช่ครับ
เขาเรียกยังไม่เห็นสภาพความเป็นจริงคือเห็นร่างกายเป็นของเน่าของเหม็น
ครับ
ยังไงมันก็ละไม่ได้ล่ะถ้านั่งภาวนาจนกระทั่งว่าเห็นกระดูก เห็นเนื้อเห็นหนังเน่าเฟะนู่นน่ะมันที่จะละได้ เห็นร่างกายตัวเองเป็นของเน่าของเหม็นนู่นแล้วก็เห็นคนอื่นเน่าเหม็นเหมือนกันนั่นถึงจะละได้ ตราบใดยังไม่เห็นตัวนี้ละไม่ได้เด็ดขาดแน่นอนเลย เพราะยังไม่หมดเชื้อไฟ นั่นมันเจอกันปะทุขึ้นทันทีเห็นไหมล่ะ นี่แหละท่านถึงบอกว่าพุทธเจ้าถึงบอกว่าไอ้เรื่องราคะนี่ พระโสดาละไม่ได้ละได้คือพระอนาคามี พระอนาคามีละได้เด็ดขาด อยู่แต่อินทรีย์ไม่แก่กล้าพระอนาคามี ยังติดในสุขที่นี่
อืม
ติดในสุขอย่างเดียว นั่งภาวนาก็มีแต่ความสุขความสบายโอ้ไม่มีทุกข์ไม่มี
ไปติดตรงนั้นแล้วก็เลยไม่หลุดพ้นนะ
นี่แหละ นั่นแหละอย่าคิดว่าตัวเองละได้นะ นะ มันส่วนมากเป็นโสดาเหรอที่นี่นะ
<laughs> ผมไม่ได้ขนาดนั้นหรอกพ่อ
แต่โสดาเนี่ยระลึกชาติได้เป็นร้อยชาติพันชาตินู่นนะ
นะครับ
ไม่ใช่ธรรมดานะ เดี๋ยวคิดว่าโสดาธรรมดานะ ระลึกชาติได้ร้อยชาติพันชาติสามารถรู้วรจิตพระโสดากันเหมือนกันนะ นั่นรู้นะคนนี้โอ้ท่านได้โสดาแล้วรู้กันนะ นี่พระสกิก็รู้วรจิต พระอนาคาก็รู้วาระของพระอนาคาแต่พระอรหันต์รู้หมด คนไหนได้ขั้นไหนรู้หมด คนนี้โสดาคนนี้สกิคนนี้สาคาคนนี้อนาคาแต่ท่านนี้อรหันต์รู้กันแหละที่นี่ นั่นแต่พระโสดาจะรู้พระอนาคาไม่ได้เพราะยังไม่ถึง แต่พระอนาคารู้ วาระจิตของพระโสดาได้ คิดอะไรรู้หมดนะเห็นไหมล่ะ
จิตสูงกว่าเนี่ย
เพราะภูมิสูงกว่ากัน นั่นเป็นอย่างนั้น นะ เป็นอย่างนั้นนะต้องฝึกให้ได้สิ
ครับ
นะเธอบอกทำไมหลวงพ่อรู้ความคิดคุณโอ้โหเรา
ต้องได้ มันฝึกนะฮะต้องฝึก
นะ เอาก็นั่นเห็นไหม
ต้องฝึก
นั่นเนี่ยต้องทำให้ได้ฝึกให้ได้
พยายามอยู่ครับพ่อ
นะ ไม่ใช่แบบละโอ้ยผมละได้โอ้ย ไม่อย่ามาหลอกหลวงพ่อเลย
ผมแค่ละ
มองก็รู้แล้ว
<coughs> แค่ละได้ช่วงหนึ่งครับ
ก็มองก็รู้
เขาเรียกว่าอด
ช่วงเดียวอาทิตย์หนึ่งหรือ 2 อาทิตย์หรือเดือนหนึ่ง
อดได้อยู่
พิจารณาร่างกายอย่างเดียว
พิจารณากายเห็นเป็นอสุภะอสุภังเป็นมูดเป็นคูด
ครับ
นั่นแหละมันถึงจะเบื่อหน่ายถอดถอนเบื่อหน่ายตัวเองนู่นน่ะ เบื่อหน่ายร่างกายตัวเองเน่าเหม็นโอ้เรามันอยู่ได้ยังไง โอ้โหเราลุ่มหลงร่างกายนี้เราทุกวันยังเน่ายังเหม็นอย่างนี้ นั่นแหละท่านครูบาอาจารย์ท่านฟอก ธาตุขันธ์ท่านให้สะอาดนั่นถึงกลายเป็นพระอัฐิ ธาตุไปได้โพธิละสังขารแล้วนั่นอัฐิถึงกลายเป็นธาตุขึ้นมา นี่ท่านแหละฟอกใจท่านเองฟอกกายท่านเอง เห็นไหมล่ะ
อยู่ถ้ำพระอีเนี่ยครับก็มีครูบาอาจารย์แม่ชีบรรลุเยอะอยู่ครับ เกสาม้วนแล้วก็แปลก็มีครับผม
ได้เมื่อท่านละได้ก็เป็นทั้งนั้นแหละ
อืม ครับ
ท่านละกิเลสได้ก็ท่านสั่งสมบุญมามากท่านก็ละได้ดิ
อืม
หลวงพ่อไม่เคยว่าองค์ไหนที่ละได้ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายแสดงว่าบุญบารมีมากมายก็ถึงละได้
อืม
หลวงพ่อไม่เคยไม่ว่าโอ้ยองค์นั้นไม่บรรลุองค์นั้นไม่ว่าหรอกแต่ให้ดูที่ อัฐิหรือเกศาของท่านนั่นแหละ
ครับ
นี่เป็นเครื่องยืนยันให้เราได้
ครับ
อืม
นะ เป็นเครื่องยืนยันแล้วไม่ต้องไปถามใครเลย โอ้รูปนั้นนี่อัฐิกลายเป็นพระธาตุนั่นบรรลุธรรมแล้ว แต่ตามหาบัวน่ะกลายเป็นพระธาตุทั้งหมดแน่ นั่นก็เป็นเครื่องยืนยันให้เราเห็นนี่มัน
ครับ
แล้วจะไปถามใครล่ะ
อืม
นั่นท่านฟอกกายฟอกใจท่านสะอาดเลย กลายเป็นอัฐิพระธาตุเป็นหมดเลยอัฐิของนั่นท่านฟอกกระดูกฟอกกายท่านให้สะอาดเพราะกระดูกก็ไม่รู้หายไปไหนหมดแล้วเนี่ย
อืม
อ๋อ
หมายความว่ายังทิ้งสังขารอยู่ตรงนั้นนะฮะ
หน่วยสังหารเขาก็ไปทำบุญอะไรมั้งกระดูกก็
อ๋อ
เผาทำบุญในกันแล้วเนาะ ก็อยู่แต่สถานที่เฉยๆนั่นแหละ
อืม
ถึงเมื่อที่เราไปพักริมโขงนั่นแหละผูกคอตายนั่นแหละ
ครับ อืม
น่าเวทนานะครับ
ตอนนี้เขาพ้นไปยังครับอาจารย์
โอ้ก็ไปทำบุญและบาปที่เขาทำนั่นแหละ
อืม
มันก็มีกับพาเขาไปเกิดภพภูมิใหม่ถ้าไม่มีบุญเขาก็ต้องร่อนเร่อยู่นั่น
อืมครับ
ก็มีแค่นั้นแหละมนุษย์เรา
อืม
วิญญาณนั่น
อืม
ไม่ใช่ไหม ทำไมถึงบอกเราทำไมไม่ห่วงตัวเราเองทำไมไปห่วงแต่การอยู่การกิน
ใช่
ครับ
ห่วงแต่ลูกแต่เมีย ห่วงแล้วไปได้ไหมล่ะ แม้ร่างกายเขายังไปเผาทิ้งเนี่ยห่วงก็ไปได้ไหมห่วงทำไมลูกเมีย
อืม
ร่างกายของเราห่วงมันมากมันยังตายพลาดจากเราพัดพรากจากเรา เขาจะเอาไปเผาทิ้งไม่เผาก็เป็นอาหารของ หนอนไปท่านนั่น นั่นแหละแล้วจะไปเสียดายอะไรอีกพูดขนาดนี้สอนขนาดนี้แหละ ไม่ทำก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดอยู่เลยก็ปล่อยไปตามยถากรรมซะอย่างนั้น <laughs> เนาะ ก็มองเห็นโทษเห็นภัยเห็นอยู่นี่นะ เห็นอยู่นี่นะ มีความพลัดพรากมีการสูญเสีย มีการทุกข์โทมนัสมีการอาลัยอาวรณ์ก็มีให้เห็นอยู่นี่นะ
ตายไปก็เป็นวิญญาณ
ที่เล่ร่อนอยู่นั่นแหละ
ครับ
ถ้าไม่มีบุญ
ไม่มีบุญก็อยู่อย่างเงี้ย
ถ้ามีกรรมก็ไปใช้กรรมนรกขึ้นมาก็ร่อนเล่พเนจรเหมือนนักโทษพ้นโทษออกมาจากตาราง
ไม่มีงานทำ
ครับ ไม่มีงานทำ
บุญไม่มีจะไปขอใครกินแหละทีนี้ เมืองสวรรค์เมืองนรก เมืองวิญญาณไม่มีจ้างงาน
อืม
<laughs> งานมนุษย์
ครับ
เนี่ยมนุษย์มันหากินได้ทำมาหากินได้เลี้ยงชีพได้เพราะมันมีร่างกายตัวตน เหมือนญาติจะเอาอะไรร่างกายที่ไหนไปทำไร่ไถนา จะเอาร่างกายที่ทำในไปหาเงินหาทอง นะ
ก็ต้องไปหาเก็บส่วนบุญที่เขาอุทิศให้อย่างนี้ ใช่ไหมครับ
ใครก็จะอุทิศให้เราล่ะที่นี่ ใครจะอุทิศให้เราล่ะที่นี่
ต้องอาศัยญาติถ้ามี
โอ้
หรือนานๆทำให้ทีอะไรอย่างนี้
โอ้ญาติมันคิดถึงเราไหมล่ะที่นี่ ทำมาหาเลี้ยงชีพเมื่อไหร่เขาจะคิดถึงเราล่ะ
ครับ
ใช่ครับ
นานไปมันก็ลืมนะที่
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ต้องอาศัยเราเป็นมนุษย์นี่แหละทำเองกินเองสร้างเอง
อ๋อครับ
นี่ ท่านถึงบอกร่างกายเนี่ยเป็นเครื่องมือเป็นสมบัติอันเลิศของวิญญาณ ของโลกมนุษย์ร่างกายนี่เป็นสมบัติเป็นทรัพย์อันประเสริฐ เราแต่ร่างกายนี่แหละทำเอาเห็นไหมอยากนิพพานอาศัยร่างกายทำ
ครับ
เห็นไหมล่ะ อยากได้บาปก็อาศัยร่างกายทำบาปอยากได้บุญอาศัยร่างกายทำบุญ อยากกอดเมียอาศัยร่างกายไปกอดเมีย นั่นเห็นไหมล่ะ ตนเป็นที่แห่งตน
ใช่ครับ
พึ่งบุญกุศลที่ตนเองทำมานั่นเห็นไหมล่ะ
ในขณะที่ตัวเองทำได้
จะไปพึ่งร่างกายยังพึ่งไม่ได้เนี่ยเห็นไหมล่ะ ร่างกายมันตายพลัดพรากจากเราไปจะพึ่งไม่ได้ที่ไหนล่ะลองคิดดูดิปัญญา ใคร่ครวญด้วยเหตุด้วยผลเอา ถ้าเราไม่คิดมันก็ไม่รู้จะเกิดปัญญาอะไรนี่
ใช่
ปัญญาเกิดจากการใคร่ครวญพิจารณาเหตุผลนี่เห็นไหม นะถ้าเราไม่คิดไม่ใคร่ครวญแล้วมันจะมีปัญญามาแต่ไหนล่ะ ก็เป็นคนหูหนวกตาบอดนั่นเอง นะหูหนวกตาบอดได้ไม่พอเลยเป็นคนพิการอีก นี่ใจการ นะ ใจพิการนั่นแหละนะ มันเลยหลงงมงายไปเห็นไหมมันบอกมีความสุขมากนะมีทองโอ้มีบ้านมีรถมีเรืออีกไม่นานมันตายน่ะเห็นไหมล่ะ พึ่งมันได้ไหมล่ะเงินทอง ท่านเลยเรียกว่าใช้เงินให้เป็นประโยชน์ซะทรัพย์ที่มีหามาได้เนี่ยใช้เป็นกุศลซะ
ใช่ครับ
นั่น เห็นไหมล่ะเป็นทางเดินของเราล่ะที่
นั่นแหละครับ นั่นแหละ
ถ้าตนีทีเหนียวอย่างนั้นเมื่อไหร่ล่ะตายแล้วสมบัติไปสักสตังค์เดียวไปไม่ได้
ก็เอาไปไม่ได้
บุญที่ทำนี่เป็นนามธรรม นี่ทรัพย์ที่เราทำนี่แหละท่านเรียกเป็นทิพย์อยู่บนวิมาน พอเกิดลงมาก็เป็นคนมีสติมีปัญญาหาเงินทองต่างกันไหมที่นี่ นะทำทั้งทาน ทั้งรักษาศีลทั้งภาวนาครบสมบูรณ์ไหมล่ะที่นี่
ครับ ใช่ครับ
นี่เป็นทางเดินของทานก็ได้ทานศีลก็ได้ภาวนานี่
ไม่ได้อยู่ได้อย่างนี้ทุกวัน ครับ
ศีลก็รักษาภาวนาก็ได้เจริญนี่เห็นไหมนี่ครบมีทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาครบสมบูรณ์นี่
ครับ
นี่เป็นมนุษย์สมบูรณ์แบบนั้น
ใช่ครับ
เป็นสัตบุรุษผู้ยิ่งใหญ่เลย อาทิตย์หนึ่งหยุด2 อาทิตย์หยุด3 อาทิตย์หยุดเดือนหนึ่งหยุด หยุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นมันจะเห็นโทษเห็นภัยเนี่ยลองพิจารณา กอดรัดรัดเดือนทีไรน่ะเหม็นคาวยิ่งกว่าอะไรของเน่านะโอ้โหนะถ้าเช้าไม่แปรงฟันไปเอากันดูจะเหม็นปากเหม็นอะไรโอ้ มันจะอ้วกไหม ทำไมไม่คิด
งอมไม่ไป
โอ้มันคิดไม่เป็นนะโอ้มันสนุกสนานนะมันลืมคิด นี่แหละคนเราถ้าเลือกขาดการอบรมขาดการเนี่ยจากผู้ชำนาญผู้เก่ง
ถูกต้องครับ
ต้องอาศัยผู้ชำนาญผู้เก่งกว่าเรา
ใช่
ฝึกสอนเรา
ใช่ครับ
ผู้เห็นโทษเห็นภัยมาก่อนเรา
ใช่ครับ
นี่แหละต้องอาศัยอย่างนี้แหละนะ
รู้แล้วละได้ไหม
ผู้มีสติ
ก็จะพยายามนะ
ผู้มีปัญญา
อ่าอ่า
พยายาม
รู้จะเลือกคบหานักปราชญ์บัณฑิตเป็นเพื่อนเป็นอาจารย์เป็นหมู่เป็นพวกนี่ผู้มีปัญญา
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องเลือกคบนักปราชญ์บัณฑิตนะ
ครับ
นั่นไม่คบคนพาลนะพระเจ้านะนี่นะนั่นท่าน
ครับ
คือ
เรียกอเสวนาจะปารานังปันติตานันจาเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ผู้มีสติผู้มีปัญญาผู้มีบุญญาธิการเลือกคบนักปราชญ์บัณฑิต
ใช่ครับ
เป็นครูเป็นอาจารย์เป็นเพื่อนเพื่อแนะนำตนเองนั่นผู้มีปัญญาเห็นไหม นี่แหละนั่นท่านเรียกมงคลสูตรนั่นเนี่ยนะ